วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่วัดพระบาท อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พลโทเกรียงไกร ศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ เดินทางเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ ครอบครัวกิติประภานันท์ ที่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบกราดยิง และเผาซ้ำ ขณะขับรถขนส่งสินค้าจากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ไปยังจังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิต สาม รายประกอบด้วย นายสุพร กิติประภานันท์ ผู้เป็นพ่อ นางสาวจีราพร กิติประภานันท์ บุตรสาว และนายสันติพัฒน์ กิติประภานันท์ หลานชาย เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นเหตุสะเทือนใจ และสร้างความเศร้าสลดต่อครอบครัว ตลอดจนพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก โดยพิธีฌาปนกิจของครอบครัวกิติประภานันท์นั้น ได้มีผู้บังคับหน่วยทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ตลอดจนประชาชนเดินทางมาร่วมในพิธีฌาปนกิจศพ ท่ามกลางความเศร้าโศกของครอบครัว ญาติมิตร และพี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธี โดยแม่ทัพภาคที่ สี่ ได้กล่าวว่า หลังเกิดเหตุได้บูรณาการร่วมกำลังทั้ง สาม ฝ่าย รวบรวมข้อมูลหลักฐานที่ได้จากกล้องวงจรปิด ตลอดจนงานด้านการข่าว และเบาะแสจากพี่น้องประชาชนที่ไม่ยอมรับต่อการกระทำที่สุดโต่ง ขณะนี้ทราบกลุ่มขบวนการผู้ก่อเหตุแล้ว ได้มีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการซักถาม ขยายผลเร่งรัด ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด ส่วนด้านความช่วยเหลือเยียวยานั้น ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นที่เรียบร้อย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกิติประภานันท์อีกครั้ง ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ขอให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่จะกระทำต่อผู้บริสุทธิ์ จึงขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชน ร่วมกันระงับยับยั้งเหตุการณ์รุนแรงในพื้นที่ และความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแก่เจ้าหน้าที่รัฐ หากพบเห็นสิ่งผิดปกติ หรือบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐโดยด่วน